จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับอาหารซึ่งเป็นเมนูติดใจของชาวพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานะครับ นั่นก็เป็นโรตีไร้น้ำมันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าโรตีที่นี่นี่เป็นโดเตาฟืนนะครับ เป็นสตูเนื้อสไตล์ตะวันตกทางเลือกใหม่สายสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานั่นเองครับและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความอร่อยอร่อยสำหรับผู้ที่เป็นสายสุขภาพ ชื่นชอบโรตีไร้น้ำมันอย่างโรตีอเล็กซานเดรียพิซซ่าคาเฟ่นะครับซึ่งเป็นร้านขายพิซซ่าเตาฟืนได้ดัดแปลงแป้งพิซซ่ามาทำเป็นโรตีกินคู่กับสตูเนื้อ ซึ่งเป็นแกงในสไตล์ตะวันตกนะครับที่มีความหอมเตาฟืน เนื้อแป้งนุ่มรสชาติอร่อย เพื่อเป็นทางเลือกให้กับคนที่รักสุขภาพได้รับประทานเป็นอาหารเช้า จะทานคู่กับชาปากีกาแฟสด หรือว่าน้ำผลไม้ก็ทานได้นะครับผู้ชม นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอาหารสายสุขภาพมากมายให้เลือกทานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสั่งเป็นเซตหรือว่าจะเลือกสั่งก็ได้ แล้วแต่ความชอบส่วนราคานะครับก็จะเป็นราคาทั่วไปที่จับต้องได้ไม่แพงนะครับ อย่างเซตอาหารเช้าชุดหนึ่งก็มีตั้งแต่ราคา ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท เจ็ดสิบ บาท ซึ่งจะมีโรตีลูกหนึ่ง ยี่สิบ บาท แกงสตูขายอยู่ที่ ห้า สามสิบ บาทนะครับ ไข่ดาว สิบ บาท และก็แฮม ยี่สิบ บาท ส่วนเคบับ หกสิบ บาทนะครับ โดยคุณผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะนั่งรับประทานอาหารทั้งภายใน ซึ่งเป็นห้องแอร์แล้วก็ภายนอก ซึ่งทางร้านก็ได้จัดเป็นสวนในสไตล์เก่าๆทางตะวันตกนะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ ได้กินทั้งโรตีแบบดั้งเดิมที่ย่างกับเตาฟืน รสชาติก็อร่อยนะครับผู้ชม พร้อมไปกับบรรยากาศย้อนยุคซึ่งเป็นจุดเด่นทางร้านที่ได้ตกแต่งมาไว้นะครับ แล้วก็อยากจะให้เป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะพาใครมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดยะลาก็มากินพิซซ่าเตาฟืนโดเตาฟืนได้นะครับ
เจ้าของร้านค่ะบอกว่าสำหรับร้านนี้เดิมเป็นร้านพิซซ่าอยู่แล้วค่ะ ซึ่งนำเอาวัฒนธรรมจากอิตาลี อียิปต์โซนอาหรับยุโรป แล้วก็รวมไปถึงตะวันออกกลาง มาดัดแปลงให้มีความเป็นแป้งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปแวะชิม
อืม
ลองลิ้มชิมรสกันได้ค่ะ ที่สวนขวัญเมือง ตรงข้ามกับสนามนกเขาค่ะ
อืม
สามารถจอดรถได้ง่ายเลย เพราะตรงนั้นเป็นลานกว้าง เปิดบริการทุกวันเวลา
ครับ
สิบ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทียาวๆไปถึง
อืม
ห้าโมงเย็นค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์
อ่ะ